เวลาหัวแม่มือถูกระหว่างคิ้วเนี่ย กำหนดว่าถูกหนอแค่ครั้งเดียวนะ ไม่ต้องถูกหนอ ถูกหนอแช่อยู่ตรงนั้นนะนะ ก่อนที่จะน้อมตัว ก็ให้เราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าก่อน การระลึกคุณพระเจ้านี้ว่าง่ายๆ ก็คือข้าพเจ้าไหว้พระพุทธ ครั้งแรกอะนะ ครั้งที่สองข้าพเจ้าไหว้พระธรรม ครั้งที่สามข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์ การกราบแต่ละครั้งตรงนี้นะ จะทำให้เรามีโอกาส หยุดอยู่กับที่ นะ แล้วก็ตั้งสติได้ ประโยชน์ของการหยุด หยุดอย่างนี้นะมีประโยชน์นะ หนึ่งคืออะไรโยม ทำให้มีพลังใจในการปฏิบัติ ประการที่สอง ทำให้เรามีเวลาหยุด พักหายใจ เวลาก้มลงนะโยมจะรู้สึกว่าหายใจติดขัด แต่พอเงยขึ้นมาโอ้ยมันโล่งโปร่ง อันนั้นอาจารย์ท่านจะสอนให้ว่าสูดหายใจลึกๆนะแล้วก็ผ่อนออกมา จะมีเวลาได้หยุด นะพอหยุดเวลานี้จะทำให้เราหายเหนื่อย นะแวบเดียวแค่นั้นเองนะให้หายเหนื่อย แล้วก็ จะรู้ว่ากราบแล้วกี่ครั้ง เคยมีโยคีโยม กราบไปกราบมา อาตมาว่ากราบเสร็จแล้วโยม เขาบอกว่าเสร็จแล้ว อาตมาบอกว่าอาตมานับได้สองแค่นั้นนะ โยมก็บอกว่าเอออาจารย์ โยมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็คือไม่ได้ใส่ใจ ถ้าเราบอกว่าครั้งที่หนึ่งข้าพเจ้ากราบพระพุทธจะระลึกได้ ครั้งที่สองกราบพระธรรม ครั้งที่สามข้าพเจ้ากราบพระสงฆ์ อย่างนี้จะไม่หลงนะ จะไม่หลงว่ากี่ครั้ง เพราะเวลาเราจดจ่อกับอารมณ์มากๆเนี่ยมันลืมอดีตไปเลยนะ แต่ว่าถ้าเราใส่พลัง ใส่คำกำหนดลงไปเนี่ย จะทำให้เรา กำหนดได้ดี แล้วก็มีเวลาพักในช่วงนั้น ฉะนั้นมาจะสังเกตตัวเวลาลมขึ้นมาเนี่ย บางคนขึ้นมาแป๊บเดียวแค่นั้นเอง ลงไปอีกแล้ว ก็เลยกราบเร็วกว่าคนอื่น เพราะว่าเราต้องตั้งตั้งตัวให้ตรงก่อน ประการต่อมาการน้อมตัวลงเนี่ย มือเราต้องจดอยู่ที่หน้าผากตลอดนะ พอถูกพื้น ในช่วงนี้นะสำหรับคนที่เอวไม่ดีเนี่ย ก็อนุญาตให้เอามือลงก่อนได้ นะ ต้องเอามือยันนะ ต้องยันถามว่าไม่มีแรง นะ บางทีขึ้นไม่ได้ ต้องยันก่อน แล้วถึงจะขึ้นได้ คือคนตัวใหญ่นั่นเอง แต่ถ้าตัวเราไม่ใหญ่เนี่ย มือเราต้องแนบอยู่กับหน้าผากตลอด แล้วก็พอถูกก็ถูกหนอ ทีนี้ขณะที่เคลื่อนมือเนี่ย ไม่ใช่เฉียงนะโยมนะ ต้องเคลื่อนเป็นฉากนี่นะ เคลื่อนหนอ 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 เสร็จแล้วก็ค่อยคว่ำหนอ คว่ำหนอ คว่ำหนอ อันนี้ ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะ ก็เห็นอยู่นะ ว่า ไม่ค่อยจะเป็นฉาก นะ ให้เป็นฉากให้ดี คว่ำก็ดีหงายก็ดีนะ ทีนี้ระหว่างศีรษะแนบกับพื้นตรงนี้นะโยมนะจะต้องไม่กว้างเกินไปไม่ไม่แคบเกินไปอันนี้ก็พอดีนะ พอศีรษะลงหนอลงหนอแล้วถูกกับพื้นก็ถูกหนอนะความห่างของมันจะไม่ห่างมาก ขณะที่เงยก็เหมือนกันเงยหนอเงยหนอพอประมาณ นะเสร็จแล้วก็ค่อยพลิกมือพลิกหนอพลิกหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอ มาอยู่ตรงกลาง ตรงนี้นะสำหรับคนที่ผมยาว ให้เอาหนังรัดนะเพราะว่าเวลากราบเนี่ยวันแรกที่สาธิตแล้วก็ดูโยมนะมันปกหน้าปกตาจะทำให้เรากังวลนะ นะฉะนั้นเอาหนังยืดรัดเอาไว้ข้างหลังเลยนะมันจะไม่กังวล แล้วก็เวลาขึ้นนะก็ต้อง มือกับศีรษะแนบกัน นะไม่ใช่ห่างกันนะต้องแนบกันแล้วก็ขึ้นมาอันนี้สำหรับคนที่เอวดีนะเอวไม่ดีก็แยกส่วนได้ก็อนุญาตนะ ต่อไป เมื่อกราบขึ้นมาแล้วก็อย่างที่ว่านะตั้งกายให้ตรง นะเพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ยเท่าที่สังเกตดูนะครั้งแรกก็จะตรงหน่อยแต่ถ้าเราไม่สนใจตรงนี้แล้วพอครั้งที่สามเนี่ยตาเราก็ไม่เห็นนะโยม อาตมาสังเกตดูนะตาก็ไม่เห็นแต่ว่าโยมก็เนี่ย พอจะพอถึงครั้งที่สามมันจะไม่ตรงแล้วมันจะเอียงมาแล้วเพราะเราก็ไม่เห็นฉะนั้นเมื่อตั้งแล้วให้ตรงแต่ไม่ใช่แหงนเกินไปนะบางคนก็แหงนเกินไป สูดหายใจลึกๆแล้วก็ระลึกถึงว่าข้าพเจ้าไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วค่อยกราบครั้งที่สองครั้งที่สาม เหมือนกันหมดนะ พอกราบเสร็จแล้วครบสามครั้งแล้วก็เอาลงมาที่หน้าอก ลงก็ลงหนอลงหนอถูกหนออย่าไปลืมนะ เสร็จแล้วการน้อมเนี่ยให้น้อมลงทั้งตัว ไม่ใช่น้อมลงเฉพาะมือนะน้อมลงทั้งตัวเลยตัวเรานี่ต้องน้อมลงไปด้วยน้อมหนอน้อมหนอน้อมหนอพอประมาณ เสร็จแล้วก็เคลื่อนมือมาจดที่หน้าผากเนี่ยเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอมือจดออกในเคลื่อนที่หน้าผากศีรษะไม่ต้องขยับเข้าหานะถูกก็ถูกหนอ เสร็จแล้วก็ลงหนอลงหนอลงหนออีกครั้ง แล้วก็ดึงขึ้นมาขึ้นหนอขึ้นหนอขึ้นหนอให้ตั้งตรง อ่าตรงนี้สำคัญนะเสร็จแล้วก็ดึงตัวขึ้นขึ้นหนอขึ้นหนอเงยศีรษะขึ้น เสร็จแล้วก็ตั้งตัวให้ตรงสูดหายใจลึกๆเสร็จแล้วก็ผ่อนลงมาที่หน้าอกลงหนอลงหนอลงทั้งสองมือนะ ถูกหนอนะ พอถูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะการปล่อยมือก็ปล่อยลงทีละข้าง นะให้เป็นธรรมชาติเหมือนกัน ลงหนอลงหนอถูกก็ถูกหนอ เมื่อเราจะลุกขึ้นยืน นะก็ขยับชันเข่าขึ้นนิดหน่อย นะขยับหนอขยับหนอ หนอขึ้นหนอลุกหนอก็ได้นะใช้ เสร็จแล้วก็ขยับเท้าให้ตรงกัน พอเราลุกครั้งแรกเนี่ยเท้ามันจะเหลื่อมกันนิดหน่อย ขยับเท้าตรงกันเสร็จแล้วก็เก็บมือก่อนที่จะเดินทุกครั้งให้เก็บมือกัน ก็คิดว่า โยมคงจะดูตัวเองออกนะว่า มีจุดใดที่เราขาดตกบกพร่อง ให้ไปเติมจุดนั้นนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าถูกหนอ นะแล้วก็ให้สังเกตดูอาการยกมือเป็นยังไงอาการอย่างอื่นเป็นยังไงให้สังเกตดู ข้อควรระวังในการกราบโยม หนึ่งเนี่ยเข่าต้องชิดกันนะเข่าสองข้างนี้ให้ชิดกันนะไม่ห่างกัน สองยกมือทีละข้างแล้วก็พยายามอย่าไปเกร็งก็คืออย่าไปสร้างเป็นรูปมือ ยกให้เป็นธรรมชาติสังเกตดูอาการเคลื่อน แล้วก็ใส่หนอให้มากขึ้นนะตรงนี้นะ พนมมือให้เป็นรูปดอกบัว ยกมือขึ้นสู่หน้าผากศีรษะไม่ก้มมารับ นี่ต้องระวังนะพอเห็นนะก็คือว่าศีรษะจะมารับมือ ศีรษะต้องตั้งตรงอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องน้อมมารับที่มือ นะมือขึ้นสู่ศีรษะแล้วก็ถูกก็ถูกหนอแล้วก็ระลึกถึงคุณพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่าไปลืมนะนะตรงนี้เวลาน้อมตัวลงก็ดีขึ้นก็ดีเนี่ยหัวแม่มือต้องจดอยู่ที่นี่ตลอด นะอย่าให้ห่างอย่าให้ขาดกัน นะหน้าผากกับศีรษะนี่จดตลอดเป็นชิ้นเดียวนะ จะดูอาการได้ง่ายและการวางศอกให้วางอย่างนี้อย่าไปต่อเข่านะ ถ้าต่อเข่านี้ก้นนี่จะกระดกขึ้นมา แล้วการขยับมือก็ขยับทีละข้างต้องขยับทีละข้างทีละข้าง แล้วก็โยกตัวขึ้นหัวแม่มือจดหน้าผากตลอดเมื่อกี้บอกไปแล้วปล่อยมือช้าๆอย่าไปเกร็งต่อไปนี้เวลาปล่อยมือเนี่ยต้องหนอให้เยอะขึ้นนะลงหนอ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 และสังเกตดูอาการหนักหรือเบา เวลาขึ้นก็ค่อยยกขึ้นขึ้นยกหนอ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 ไม่ต้องรีบนะ ช้าเท่าไหร่เราจะสังเกตดูอาการมากเท่านั้น เวลากราบมีความรู้สึกอย่างไรบ้างสังเกตดู และขณะกราบคำบริกรรมกับอาการตรงกันดีไหม ก้มหนอก้มหนอเนี่ยก้มพอดีไหม อันนี้ให้เราสังเกตดู นะความรู้สึก นะตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราส่งอารมณ์เนี่ยบางทีอาจารย์ท่านจะถามที่จริงโยมต้องรายงานในเรื่องของการส่งอารมณ์ ประโยชน์ของการกราบสติปัฏฐานเนาะหนึ่งเป็นการรวมสติสมาธิก่อนที่จะเดินหรือว่านั่ง ถ้าเราไม่กราบก่อนนะโยมมาเดินก็ดีมานั่งก็ดีเนี่ยสติสมาธิของเราจะไม่มี สติสมาธิเกิดยาก แต่ถ้าเรากราบเนี่ยถามถ้าร้อยคนเนี่ยเก้าสิบเก้าคนเนี่ยจะบอกว่าเวลากราบเนี่ยมีสติดีสมาธิดี จิตไม่คิดออกไปไหนเราก็เอาสติสมาธิที่เราได้ตรงนั้นแหละเป็นฐาน สู่การเดินการนั่ง เราจะทำได้ง่าย ประการที่สองนะเป็นการระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยทำให้มีพลังใจ ก็เหมือนกับเราจะเริ่มต้น ทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็มีที่พึ่ง อาศัยบารมีของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ฉะนั้นการกราบนี้ก็คือกราบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบที่ไหน ก็กราบได้ใจเรานี่ให้นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะ ไม่ต้องมีรูปของท่านนะแต่ว่าใจเราเนี่ยนึกถึงท่านว่าตรงหน้าเรานั่นคือพระพุทธเจ้าข้อที่สามทำให้เวทนาความปวดเมื่อยคลายลงได้อันนี้คงจะเห็นผลชัดเนาะ พอโยมเวลาเดินนั่งเดินสามสิบนาทีรู้สึกเมื่อยเนี่ยพอลงกราบแล้วจะรู้สึกสบายขึ้น นะความเมื่อยนั้นไม่ค่อยจะมีหรือว่าเวลานั่ง สามสิบนาทีแล้วก็เมื่อยติดมาพอเรากราบแล้วก็จะรู้สึกผ่อนคลาย ข้อสุดท้ายก็คือทำให้สติสมาธิต่อเนื่อง ไม่มีรอยรั่ว ก็คือติดต่อต่อเนื่องนะจากเดินไปหานั่งจากนั่งไปหาเดิน อันนี้คือประโยชน์ของการกราบสติปัฏฐานทั้งสี่ จะเสริมการส่งอารมณ์หน่อยหนึ่ง ต้องรายงานการกราบว่ายกมือขึ้นรู้สึกยังไงหนักหรือว่าเบา ไปสังเกตดูนะ แล้วก็วางมือลงหนักหรือว่าเบา เวลาก้มตัวลงเนี่ย หนักหรือว่าเบาเวลาเงยขึ้นหนักหรือว่าเบา นะแค่นี้ก็พอไปสังเกตดูแล้วก็มารายงาน
เคลื่อนหนอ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  เคลื่อนหนอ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  ขยับหนอ ขยับหนอ ลงหนอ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 ถูกหนอ ขยับหนอ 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 จะจัดผ้าจะจัดอะไรก็นะให้ยกหนอไปหนอจับหนอดึงหนอนะขยับก็ขยับหนอขยับหนอ อันนี้ก็คือการจัดร่างกายของเรา ให้อยู่ในท่า ที่เหมาะสมที่เราจะกราบสติปัฏฐาน ก่อนเดินจงกรมทุกครั้งก่อนนั่งทุกครั้งให้เรากราบสติปัฏฐานยกหนอมาหนอวางหนอ ยกหนอยกหนอมาหนอมาหนอวางหนอ จากนั้นก็ให้เราขยับ นะ เพื่อจะนั่งสองแบบนะ การนั่งกราบมีสองแบบนะ อันนี้เขาเรียกว่านั่งท่าเทพธิดา ขาจะ พับกันในลักษณะอย่างนี้นะ นั่งท่าเทพธิดานี้ถ้านั่งได้ก็จะเป็นท่าที่ดีนะจะนั่งได้นานไม่เจ็บเท้า นะแต่ถ้านั่งไม่ได้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ พอนั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มือวางไว้ที่หน้าขาเหมือนเดิมก่อนที่จะกราบนะ อันนี้ก็คือท่าของการนั่งท่าเทพธิดา ถ้าดูด้านหลัง ก็จะเห็นเท้า ชัดเจนขึ้นในลักษณะอย่างนี้นะ วางพับช้อนกัน ท่านี้ก็เรียกว่าท่านั่งเทพบุตรนะ อย่างนี้ก็ได้นะ จากนั้นเราก็หลับตาหลับหนอยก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 หนอถูกหนอ ยกหนอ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 ถูกหนอ พนมมือให้เป็นรูปดอกบัวขึ้นหนอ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 ศีรษะตั้งตรงๆนะ ถูกหนอ ข้าพเจ้ากราบพระพุทธนึกในใจก่อนนะ จากนั้นก็น้อมตัวลง หัวแม่มือจดหน้าผากตลอดนะ ลงหนอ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  ลงหนอลงหนอถูกหนอ เงยหนอ เคลื่อนหนอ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 คว่ำหนอคว่ำหนอ เคลื่อนหนอเคลื่อนหนอคว่ำหนอคว่ำหนอ ลงหนอลงหนอถูกหนอ เงยหนอเงยหนอเงยหนอ พลิกหนอพลิกหนอพลิกหนอ เคลื่อนหนอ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  พลิกหนอพลิกหนอเคลื่อนหนอเคลื่อนหนอถูกหนอ ลงหนอถูกหนอ ขึ้นหนอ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 มือแนบหน้าผากตลอดนะทั้งขึ้นทั้งลงนะ ขึ้นหนอตั้งกายให้ตรง